คนเนี่ยอยากจะขายแบบประกันทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันออมทรัพย์ ประกันบำนาญหรือแม้กระทั่งอยากที่จะขายทุนชีวิต การที่ขายดีที่สุดนะคะในออนไลน์ก็คือประกันสุขภาพว่ามันสามารถแก้ปัญหาแบบเขาเรียกว่าเร่าร้อนนั่นเองเหมือนเป็น ปัญหาเร่งด่วนนะคะเป็นสิ่งที่คนต้องการสุดท้ายอะค่ะคุณสามารถที่จะไปเพิ่มเติมขายประกันแบบอื่นความหมายก็คือว่าถ้าคุณเร่งด่วนที่อยากจะปิดในการขายประกันนะคะให้คุณนะคะไปเน้นที่ประกันสุขภาพก่อนสุดท้ายแล้วเวลาคุณได้เจอกับลูกค้าหรือคุณได้คุยกับลูกค้าคุณเปิดใจเขาด้วยประกันสุขภาพแล้วคุณสามารถที่จะต่อยอดขายประกันแบบอื่นได้ค่ะลูกศิษย์ครูพีนะคะที่ตอนแรกเขาขายแค่ประกันเด็กอย่างเดียวพอเขาได้รู้จักคุณพ่อคุณแม่แล้วเรียบร้อยค่ะเขาก็สามารถที่ไปต่อยอดขายทุนชีวิตขายประกันบำนาญขายการวางแผนต่างๆอย่างอื่นได้